สวัสดีค่ะ ครอบครัวผู้สูญเสีย ยี่สิบสาม รายไม่แกะซองเดินหน้าเอาผิดเจ้าของรถบัส จากกรณีเหตุโศกนาฏกรรมเพลิงไหม้รถบัสทัศนศึกษานักเรียนของโรงเรียนจากจังหวัดอุทัยธานี จนเป็นเหตุให้ครูและนักเรียนเสียชีวิตรวม ยี่สิบสาม รายตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดในรายการเรื่องเล่าเช้านี้มีรายงานว่าเจ้าของรถบัสคันที่เกิดเหตุไฟไหม้ได้เดินทางไปร่วมงานศพพร้อมนำเงินมามอบให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต ครอบครัวละ ห้าหมื่น บาท โดยหน้าซองระบุว่าชินบุตรทัวร์มอบเงินให้กับครอบครัว ซึ่งทางญาติผู้เสียชีวิตได้พยายามจี้ถามว่าทำไมรถบัสไฟไหม้ได้ ทำไมไม่มีการติดตั้งถังแก๊สเกินที่ขออนุญาต โดยหญิงสาวเจ้าของรถบัสไม่ตอบ บอกแค่ขอโทษก่อนจะเดินทางกลับทันที ครอบครัวผู้เสียชีวิตมองว่าการกระทำดังกล่าวดูไม่จริงใจ เหมือนนำเงินมาฟาดหัวครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้วก็ไป เมื่อวันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมา ก็เคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น พบชายผู้สูงวัยมาอ้างว่าเป็นตัวแทนจากบริษัทชินบุตรทัวร์ นำเงิน ห้าหมื่น บาทมามอบให้ครอบครัวผู้เสียชีวิต ถ้ารวมสองครั้งก็เป็นเงิน หนึ่งแสน บาท ทั้งนี้ทางครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้ง ยี่สิบสาม ราย ได้พูดคุยกันว่าจะไม่แกะซองเงินดังกล่าว เพราะกลัวว่าจะเป็นผลทางกฎหมาย จากนี้หลังเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานเพลิงศพแล้วครอบครัวผู้เสียชีวิตได้นัดหมายประชุมร่วมกันพร้อมทีมทนาย เพื่อหารือเกี่ยวกับการเตรียมดำเนินคดีกับบริษัทรถบัส ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ